สวัสดีครับที่ผม TATKUNG นะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction Overlord หรือจอมมารพิชิตโลกนะครับผมในซีซั่นที่สาม อี พี ที่แปดหรือตอนที่แปดนั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่อ่าเหมือนไอ้พวกที่มันไปบุกสุสานของไอ้เนาะไอ้พวกปาร์ตี้ที่แบบ เขาเรียกว่าไงไอ้พวก worker ใช่ป่ะไอ้พวกที่แบบทำงานอย่างเดียวไม่สนเงินอะไรเงี้ยโทษทีนะที่แตะโทรศัพท์เมื่อกี้โอเค นั่นแหละแล้วก็จะมีประเด็นที่แบบว่าแต่ละไอ้แต่ละกลุ่มของ ของไอ้ที่เขาจัดตั้งปาร์ตี้ครั้งนี้เนาะเออแบบ แม่งก็แบบไปเจอแต่ละห้องไปเจอแต่ละอย่างเงี้ยอย่างเช่นบางคนก็ถูกส่งไปทรมานบางคนก็ถูกส่งแบบไปห้องแมลงอะไรเงี้ยบางคนก็ถูกแบบ skeleton ลุมตีตายอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ตอนท้ายคลิปรู้สึกว่าจะแบบมันจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าไงปาร์ตี้ของตัวหลักที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านมาแล้วกันอ่าแบบเหมือนจะ warp ไปที่สนามบอลลองใช่ป่ะตามที่เขาบอกเนาะโอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันเนาะซึ่งให้เดาเลย ไปสนามก็ประลองก็ต้องมีการปะทะกันแล้วคงไม่ใช่แบบไปนั่งทำกับข้าวกันเนาะ <laughs> นั่นแหละก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันดีกว่านะครับผม
挑戦者はナザリック地下大墳墓に侵入した命知らずの愚か者たちよにん。そしてそれに対するのは
อ่ะฮะ เป็นผู้ท้าชิงเหรอ โอ้ไม่แบบ
ナザリック地下大墳墓の
<laughs> เป็นพิธีกรด้วยว่ะ
アインズール・ゴーン様
ฮะ
と
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไอซ์ถึงแบบแต่งชุดอย่างนี้ด้วยวะ
サポートには我らが守護者統括アルベドがいるぞ。
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งเริ่มมาก็แบบ ยังแบบ เขาเรียกว่าไง ยังแบบเตรียมตัวจัดหูฟังไม่เสร็จเลยก็ได้แบบอ่านแล้วแบบมีการท้าประลองกันแล้วแบบได้เจอกับไอซ์แล้วก็ฮะ งงอันนี้งงจริงนะเนี่ยเออ โอโอเคไปไปไปดูต่อแล้วกันโอเค
申し訳ない。
ตอนที่แปดเซเซลความหวัง
私のせいでこんなことになった。
แค่ชื่อตอนก็ยังไม่ให้ความหวังกันเลยอะ
いやいや、この娘っ子は何を言ってるんですかいなって。
ですね。皆で決めて選んだ仕事です。
โอ้ปานี่ปาร์ตี้นี่ดีมากเลยแบบแม่งไม่โทษกันเองเนาะ
さて、無理だとは思うが、対話してみるか。
จะได้เหรอ
まずは謝罪をさせていただき、
โอ้โห แม่งนอบน้อมว่ะ
この墳墓にあなたに無断で入り込んだことは謝罪いたします。許していただけるのなら、それにふさわしいだけの謝罪として金銭をお支払いしたい。
คงไม่หรอกมั้ง
お前たちはあれか？家の食べ物にウジが湧いた時、殺すのではなく、外に優しく解放。
โอ้โห เปรียบซะเห็นภาพเลยอะโอ้โหแม่ง
金銭欲というくだらない欲望を満たすために、この墳墓を襲撃した。
いや、実は
จริงอยู่จริงอยู่
やむを得ない理。
やめろ！
嘘を口にして私を不快にさせるな。
อืม
もし許可があったとしたら。
ใครใครอนุญาตเองมา
念のために聞いてやろう。誰が許可を出した？
あなたがご存知じゃないんですか、彼を。
ไม่มีใครนะรอบเนี้ย
名前までは言っておりませんでした。ですがなかなか大きな化け物の外見をしていましたよ。
どんな外見だ、言ってみろ。
อื มเป็นยังไงเล่ามาสิ
テカテカしていましたね。
ฮะมันแวววาวเหรอวอแหวนเยอะเนาะแม่งอ่านยากชิบหายเลยไอ้นี่แม่งพยายามหาทางหนีใช่ป่ะ
それでどんなことを言っていた？
その前に私たちの安全を約束してください。
お前たちが本当に仲間たちの許可を受けたのならば、お前に会った者は何と言っていたか聞かせろ。
คงไม่หรอกมั้ง
ナザリック地下大墳墓にいるアインズによろしく。
アインズ？
ไอ้ไม่น่าล่ะชื่อเก่าไอ้คืออะไรวะโมมอนกะใช่ป่ะไอ้นี่แม่งโกหก <laughs> โกหกทั้งที่รู้ว่าโกหกแล้วแต่มันมันแถออกมาเงี้ยเนาะอุ้ย
この俺が
โอ้ยใจเย็นนะไอ้โหเนี่ยนั่นอารมณ์เสียจริงใช่ไหมเนี่ย
最も大切な仲間の名を語ろうとする。
อือหือไม่เคยเห็นไอ้เบ่งพลังอะไรนี้มาก่อนเลยอะใช่ป่ะขนาดตอนที่สู้กับชาวเทยังไม่เบ่งขนาดนี้เลยอ๋อโดนระงับอารมณ์ละ
などと激怒したが、別にお前たちが悪いわけではない。生き残るために。
อ่ามันมันก็ถูกส่วนนี้ผมว่ามันก็ใช่อยู่
それに私の声が聞こえている守護者たちよ。皆耳を塞げ。
ฮะทำไมอุดหูทำไม
もともとナザリックに盗っ人を招き寄せるというこの計画は嫌だったんだ。
อ่ะฮะ
とはいえ、デミウルゴスの言う通り、
เหมือนจะพูดแบบเปิดใจเนาะ
これが最善の手であるということは理解できるから、愚痴は終わりだ。
อ่าเป็นคำบ่นจริงนั่นแหละ
薄汚い盗っ人として処理してやる。
โหชาวเทียเสียงมาก่อนตัวตนอ่ะ
早速始めるとしよう。
ไอ้ใช้อาวุธอย่างนี้ต่อสู้เหรอปกติไอ้เป็นจอมเวทต้องใช้แบบคาถาหรืออะไรอย่างนี้สู้ไหมเหรอ
武器刀剣斬撃。
อ่าฮะอันนี้น่าจะเป็นแบบการต่อให้ของไอ้ใช่ป่ะผมว่านะคือไม่ได้เอาจริงโหแฟลชโอ้
トラングス
ประสานเวทกันเนาะ
刀剣斬撃。
คอมโบกันดีมากนะแต่แบบทำอะไรไอไม่ได้เลยว่ะ
連携が取れたパーティー、その手数の多さがどれほど強いかは知っているつもりだったが、
อ่า
これからは別の遊びだ。かかってこい、人間ども。
เรียกคนอื่นว่ามนุษย์เหรอ ทั้งที่ตัวเองก็เป็นมนุษย์แม่งไอแม่งโคตรอินแต่ตอนนี้หมวกเลย
少なくとも魔力系じゃない。
うん、それはどういう意味だ。
あなたからは魔法の力を感じない。
อ๋อรู้สึกคนนี้จะมีดวงตาที่ประเมินเวทได้ใช่ปะ
失礼したな。
อู้อู้
人の顔を見て吐くとは失礼にも程。
อะไรมันจะขนาดนั้น
そいつは化け物。勝てるわけ
โอ้โห
力の桁が違う。
เช็ดแค่พลังออร่าเวทใช่ปะเนี่ย ไอ้ก็ใจดีเนาะให้แบบเขาแบบมีเวลารักษาตัวอะไรเงี้ย
人が勝てる存在じゃない。
これは間違いなく逃げられないな。
来ないのか。
ขนาดไอ้แม่งไม่ถอดแหวนอ่ะมึงยังสู้ไม่ได้
タッチ・オブ・アンデス。
สัมผัสอันเดด
何の魔法だアルテ。
知らない。聞いたことがない。
เสียงหลอดแม่งโคตรแบบไร้ความหวังมากเลย
近寄るな。
คือหลอดเป็นผู้ใช้เวทระดับสามใช่ป่ะคงแบบรู้แค่ประมาณระดับสามระดับสี่เนี่ยเนอะชื่อเวทอะ ในแฟนเขาใช่ป่ะน่ะ โอ้
限界突破。
โอ้ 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 นี่น่าจะเป็นอันติของเขาแล้วผมว่านะ No damage อะ
に対する完全体制だ。
お前たち程度の弱者の攻撃では私にはかすり傷ほどもダメージを与えることはできない。麻痺。
อ๋อ โอ้ไม่มีไม่ทำให้เป็นอัมพาตด้วยอ่ะ
麻痺しか使わないのであればタッチ・オブ・アンデスは少しもったいなかったな。
で考えれば戦力にならない私は見捨てるべきでしょうが。この大ア
仲間をかばいに来た男に対してその暴言は不快だぞ。
ホ。もったいないぐらいの素晴らしいリーダーだってね。でもね、あなたはバカだわ。感情に流されたあなたはね。
何の話だ。
คงจะเป็นคำพูดแค่แบบแม่งเฉพาะคนในปาร์ตี้ถึงเข้าใจมั้ง
私たちが規定時間内に帰らなければこの世界で最も強い人物が突入するわ。こっちにはアダマンタイト級冒険者
อ๋อ
漆黒の
อ๋อไอเหรอ
ん
โอ้ โอ้ตายแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้ไง
アルシェ、逃げなさい。
ความหวังพวกนี้ไม่มีเลย
逃げれば逃げられる可能性もあります。時間はいっぷん、いやじゅうびょうは稼いでみせますから。
โอ้ อะไร
アルシェ、行きなさい。
そうよ、妹さんがいるんでしょ。
อ๋อใช่เขามีน้องสาวอยู่ใช่ป่ะโอ้โห
あのアインズという化け物を倒してあなたを追いかけます。
เป็นคำโกหกที่แบบ
その時はあなたのおごりで一杯ね。
อาจจะรู้สึกดีขึ้นนิดนึงมั้ง
理解さ、先に行ってる。
โอ้ ใช้หอเหินได้เขาเก่งเอาเรื่องอยู่นะสำหรับคนในโลกเนี้ย
もっとこそ泥にふさわしい見苦しい反応を見せるかと思っていたぞ。
仲間だからですよ。
โอ้โห
私たちは死んでも構わない。でもあなたの素晴らしい友人と同じような行動をとる私たちに免じて、あの子だけは助けてあげて。
しかしあの娘は別としよう。
อ๋อ
シャルティア、
จะปล่อยแล้วอ่ะฮะ
あの娘に恐怖を教えてやれ。
ฮะ
生還という甘き希望からの
โอ้
事実と直面した時の絶望への落差をもって罰。
โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะพูดอะไรไม่ออกเลยตอนเนี้ย
そこのどこに慈悲があるというのですか。
教えてやろう。このナザリックにおいて死はこれ以上の苦痛を与えられないという。
อ๋อ
行くわよ、ロバ。
ตายแน่เลยสองตัวเนี้ย ตายแน่ๆยังไงก็ตายแน่แล้วคนนี้ยังไงก็น่าจะไม่รอดว่ะถ้าชาวเทียตามไปอ่ะ อ่ะมานาหมดแล้วเลยยังไงปิ้งปิ้งกันนะ
嘘つき。
ดู โหตามมาเร็วมากเลยนะ จบสอง
無駄だったな。ご苦労様。その二人は大穴に連れて行け。
アインズ様、マーレ、マーレに命令していいですか？
構わないぞ。
了解しました。
เหมือนเขาจะไม่ชอบห้องนั้นใช่ปะ
私にはどんな運命が待っているのでしょうか。
例えば記憶の一部を変化させ、お前が信仰する神を別の神とした場合、どんな結果を及ぼすのか、とな。
อ๋อ โอ้โห โอ้โหมันคงจะรู้สึกแย่มากสำหรับคนที่แบบแม่งศรัทธากับสิ่งสิ่งหนึ่งมากอะ
真の狙いは力を解明することで、より強くなれるかもしれないということさ。根本的に自分だけが選ばれたとは考えてないのだ。
อ๋อ โอ้ถ้าคิดในมุมมองนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ แต่ก็วิธีก็อาจจะแอบโหดไปนะสำหรับคนธรรมดาเนาะก็ต้องมอง มองจุดนี้นิดนึงอืมเข้าใจอยู่อุ้ยอ้าว บาเรียเหรอ
こ
でありんす。ここはナザリック地下大墳墓だいろく階層。
อ๋อชั้นหก
つまるところは地下でありんす。
อ่ะใช่มันลงมาใต้ดินเรื่อยๆแสดงว่าแบบ มันไม่มีทางรอดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
逃げないの？逃げられるの？
โอ้โห
はいはい、ご苦労様。
เป็นแรงเฮือกสุดท้ายที่แบบ
安心しなんし。あなたは苦痛なく死を迎える。アインズ様のお慈悲に感謝しなんし。
โอ้ยรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันดาวๆไม่รู้ตอนนี้เนาะ โอ้ มาอยู่ในกระเพาะชาวเทียแน่เลยวะ
見事だ。侵入者をこの程度の死
อ๋อนี่ก็ยังเตะอยู่
で討ち取れたのだから、今後防衛をアルベドに任せて何も問題はないな。
失礼いたします。アウラ様、マーレ様。
เสียงใหม่เหรอ
アインズ様、ご不快ではございませんか？
というよりも、この声をエントマに進めたのは私だからな。その他の部分はどうした？
อ๋อ
ちゃんと有効活用しているか？
はい。
นี่เสียงของใครน่ะ
シルクハットの一体が、腕の部分はデッドマンストラグルが分け合って、
อ๋อ
皮膚はデミュルゴス様が持ち去りました。すべて有効に使い切ったと判断しております。
โอโอเค
そうか。ならばよい。
มันเป็นเสียงของใครสักคนใช่ป่ะผู้หญิงที่แบบ
狩り殺した者の責任として無駄にすることなく使わなくてはな。それが供養というものだ。
เมื่อกี้ โอ้โห
お姉様、いつ帰ってくるんだっけ？もう少しだよ。
อ๋อมีน้องสองคนเหรอ
お姉様帰ってきたら引っ越すんでしょ？そうだよ。お姉様、まだかな？まだかね。
คงจะ ไม่กลับมาละ
じゃあ、クーデリカも一緒。お姉様と一緒。お姉様と一緒。
โอ้ สงสารเขาพูดอะไรไม่ออกเลยมันมันเป็นอย่างเงี้ย <coughs> ความรู้สึกอะเนาะ
ワーカーたちが全滅？
อ่าอ๋อ
アインズール・ゴウンの力は分かった。帝国有数のワーカーチームを容易に全滅させるだけの力を持つと。
良い子に育った。中でもあなたの才能は圧倒的だ。しかし。
แต่ว่า
ジ
แต่ว่าอะไร
それでだな、ワーカーたちの件だが、バカ貴族一人の首で全て片付くように。
もちろんでございます。
ならばよし、一応念。なんだ、一体何事だ。
อะไรเสียงอะไรเหมือนแผ่นดินไหวเหรอหรือยังไง
ドラゴンです。ドラゴンが中庭に降り立っています。
ฮะ
なんでドラゴンがいるんだ。
โอ้โหมังกรทองด้วย
ドラゴンではないのか。
手に乗っているのはドラゴンですな。
โอ้ โอมาเล่เหรอ
皇帝陛下、ご避難を。
はっ、逃げてどこへ行く。
เออเออมันก็จริงว่ะขี่มังกรอย่างนี้มาเนาะ
私はアインズール・ゴーン様に仕えるアウラベラ。
オーラです。この国の皇帝がアインズ様のお住まいであるナザリック地下大墳墓に。
อ่าฮะแล้วทำไง
ですので、謝罪に来ないのであれば、この国を滅ぼします。ここにいる人間は皆殺しにします。
โอ้โห
まあね。
ประกาศสักดาเงี้ยเลยเหรอ
えい。
เป็นการทุบที่แม่งเหมือนจะโอ้ โหแม่งรอยแยกกันเนี่ยเนี่ย คือจะบอกว่ามันเป็นการทุบแบบเหมือนจะไม่มีทรงพลังแต่แม่งแบบแผ่นดินแตกจะพูดแค่เนี้ย แต่แบบแม่งขนาดนี้เลยนะ เออสงสัยคงต้องไปขอโทษแหละไม่งั้นประเทศก็คงจะเป็นเหมือนแบบกลุ่มทหารด้านล่างอะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ โอ้โอเคก็ อันนี้ดีมันมันให้หลาย feel ดีมันเป็นตอนที่แบบมันรู้สึก down มัน down ที่สุดตั้งแต่เคยดูมาแล้ว คือมัน มันยังไงอ่ะถึงเราจะไม่ได้แบบผูกพันกับตัวละครอะไรไอ้พวกตัวประกอบ worker เท่าไหร่แต่แบบ มันก็ให้ความรู้สึกแย่มันเหมือนกับตอนซีซั่นหนึ่งเลยมั้งตอนที่ ไอไปเข้าร่วมปาร์ตี้ครั้งแรกอ่ะเอออารมณ์มันคล้ายๆกันอะแต่อันนี้คือแบบเป็นเหตุการณ์ที่ไอ้พวกนี้แม่งมาบุกไออะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละ คือแบบไอ้ก็แบบเปรียบประมาณแบบว่าไงอารมณ์แบบเหมือนถ้าแบบมีคนจะมาขโมยของบ้านมึงอ่ะมึงจะปล่อยให้มันไปเหรออะไรเงี้ย แล้วไอ้ก็บอกว่าไอ้การที่ฆ่าเขามันเป็นการแบบ เมตตาสูงสุดแล้วอะไรเงี้ยเนาะ คือเพราะว่า ยังไงถ้าไม่ไม่ตายมันก็จะทรมานอ่ะ เออผมว่ามันทรมานอ่ะไม่รู้จะไปทำอะไรต่ออย่างเช่นไอ้พี่นักบวชเนาะเขาบอกว่าอะไรจะเอาไป ทดสอบแบบแม่งเปลี่ยนความทรงจำเปลี่ยน เทพที่แบบตัวเองนับถือเป็นอีกเทพองค์อื่นอีกองค์หนึ่งอะไรเงี้ยอยากจะรู้ว่าพลังมันยังจะมีเหมือนเดิมไหมศรัทธามันจะเกี่ยวข้องอะไรกันไหมอะไรเงี้ย เออมันมันโอ้โหมันแอบ dark ไม่ใช่แอบหรอกมัน dark เลยทำอย่างเงี้ยเออ โอ้แต่แม่งสงสารคนผู้หญิงคนนั้นสุดสุดแล้วคือสงสารเขาสุดแล้วอะ ที่แบบมีน้องที่ยังรอถ้าเกิดเขาตายไปเฉยแม่งมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันก็จะแบบน่าสงสารเฉยๆแต่ มันจะมีน้องอีกสองคนที่ยังรอพี่สาวมารับตัวออกจากบ้านที่แบบแม่งไม่มีอนาคตตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ อ่าสงสารเขาแล้วรู้สึกแอบแย่นิดนึงกับเขานะแต่แบบ อย่างที่บอกไปมันมันคือแบบหนึ่งในความเสี่ยงของงานที่คุณจะเจอเวลาคุณทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็รู้กันก่อนจะรับงานนี้แล้วว่ามึงมีสิทธิ์ที่จะเจออันตรายกันนะอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละ ซึ่งก็ โดนไปเรียบร้อย โอเคซึ่งคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณเนี้ยเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย
破滅さえ厭わないで。